สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลของ 10G ที่ได้มีการพูดถึงคดีของน้องชมพู่ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังนั้น ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก 10G ด้วยนะคะ โดย 10G ได้บอกว่า คดีนี้สิ้นสุดเมื่อมีผู้กระทำผิดโดนจับกุมตามพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ได้มีการรวบรวมไปใช้ในชั้นศาล มั่นใจในตัวผบ.ตร.หากท่านไม่มั่นใจท่านไม่ทำ จากหลายคนได้ตั้งข้อสงสัยต่างๆนานาในคดีของน้องชมพู่เกี่ยวกับตัวผู้ต้องหา คือนายชัยพลวิภา ผู้ที่ถูกหมายจับ จนเป็นผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ในปัจจุบันนี้ ในเรื่องของเกี่ยวกับอัยการบ้างเจ้าหน้าที่บ้าง เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ไปปรึกษาบ้าง บางคนก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เขา ไม่รู้เรื่องข้อกฎหมาย เขาเลยไปปรึกษาอัยการในเรื่องของข้อกฎหมาย บางคนก็บอกว่า สาเหตุที่เขาไปปรึกษา ก็เพราะว่า คดีในเรื่องของสำนวนนั้นได้อ่อน ก็ตีกันไปต่างๆนานา ซึ่งพวกเราก็ยังไม่รู้ ซึ่งจริงๆการทำงานร่วมกัน การปรึกษาการบูรณาการในเรื่องของการตั้งข้อกล่าวหาบ้าง การพิสูจน์หลักฐานอะไรต่างๆบ้าง มันก็พิสูจน์ทุกๆหน่วย ทุกๆหน่วยงานเขาก็ร่วมมือกันเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจน และแม่นยำไม่ให้เกิดความผิดพลาด ทุกๆหน่วยงานเขาก็มีการบูรณาการ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นอัยการ ไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวต่างๆหลายๆสื่อ รวมไปถึงพลเมืองดีก็มีการบูรณาการเพื่อให้เกิดความแม่นยำ หลายคนก็เอาไปตีต่างๆนานาว่าการทำงานครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ก็ได้มีหลักฐานอ่อน โอเค อาจจะเป็นไปได้ แต่จะเป็นไปได้ ในด้านฝั่งตรงข้าม จากที่คุณคิดก็คือเพิ่มข้อกล่าวหา เพราะว่าอะไร ก็คือตำรวจพยายามที่จะหาหลักฐานอยู่ตลอดเวลา บอกไว้เลยว่า ตอนนี้หมู่บ้านกกอก ยังมีเจ้าหน้าที่เข้าเข้าออกออก ในเรื่องของการหาหลักฐานต่างๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคดีใหญ่ หรือจะเป็นคดีเล็ก ของคดีน้องชมพู่ ส่วนคดีเล็กเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ มีหรือไม่ ก็คือมี และก็บอกไว้ก่อนเลยว่าใครก็ช่างที่พยายามยุ่งเกี่ยว กับคดีของน้องชมพู่ พยายามช่วยเหลือ ทั้งที่ตัวเองก็รู้ว่า นั่นก็คือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และไม่ได้ตรงไปตรงมา ถ้ามันเข้าข่ายความผิด มันจะผิดน้อยผิดมากก็ว่ากันไป แบบนั้นก็คือคนที่ทำความผิดอยู่ดี อยากจะบอกไว้เลยว่า วันนี้ไม่อยากจะพูดอะไรรุนแรง เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิด ก็อยากให้กำลังใจผู้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์โควิด ขอให้รอดพ้น จากสถานการณ์อันเลวร้าย อันนี้ให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ ส่วนคดีน้องชมพู่ก็ได้มีการถกเถียงกันไปมา บางคนก็บอกว่า จะไป DSI จะไปอะไรต่างๆนานา ก็ทำได้ หาที่เรามั่นใจ บางคนก็ไม่เชื่อในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ บางคนก็บอกว่าการที่เจ้าหน้าที่ยังอยู่ในพื้นที่ บางคนบอกว่าการที่มีหมายค้นก็เพราะว่าหลักฐานมันอ่อน ตำรวจก็พยายามที่จะมาหาหลักฐาน เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ ก็เป็นไปได้ถ้ามันเกี่ยวกัน ถ้ามันมีการเกี่ยวพันกับคดีน้องชมพู่ เขาก็ทำไปเป็นหลักฐานในคดีของน้องชมพู่ได้ เพราะว่าตำรวจที่มาก็เป็นตำรวจภาค 4ส่วนกลาง เขาก็ต้องการข้อมูล ในเรื่องของคดี และวันนี้ก็ได้มีการปรึกษา คนที่เข้าเข้าออกออก ในพื้นที่นิดหนึ่ง และถามถึง ความมีการเป็นไปมากน้อยแค่ไหน ในเรื่องของคดีน้องชมพู่ ที่จะไปในทิศทางที่ดี ทิศทางที่ดีของ 10G เป็นไปในทิศทางไหน ก็คือทิศทางที่จะหาตัวผู้ที่กระทำผิดได้ ในคดีของน้องชมพู่ ผมเชื่อเจ้าหน้าที่ผมปรึกษาเจ้าหน้าที่ จะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่ทราบแต่เชื่อว่าเขามีประสบการณ์มากมากกว่า 10G แน่นอน และก็เชื่อว่า ตำรวจได้มีการทำงานอย่างตรงไปตรงมา มันจะแน่นหรือไม่แน่น มันก็ขึ้นอยู่กับหลักฐาน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะไปจับใคร หรือเจ้าหน้าที่จะอนุมัติไปจับใคร มันก็ไม่ได้ขึ้นกับเจ้าหน้าที่มันขึ้นอยู่กับหลักฐาน และข้อกล่าวหาส่วนข้อกล่าวหานั้นมันก็ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ มันขึ้นอยู่กับความชัดเจนของหลักฐาน และที่สำคัญ การที่เขายังคงทำงานอยู่ก็เพราะคดีนี้ยังไม่สิ้นสุด คดีนี้จะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อมีคนได้รับโทษ ก็ต่อเมื่อถูกชำระโทษในคดีน้องชมพู่ ได้รับโทษตามกฎหมาย เพราะน้องมีผู้กระทำต่อน้อง ทำให้น้องเสียชีวิต คดีนี้จะจบ ในเมื่อเจ้าหน้าที่จะหยุดการทำงาน ในคดีน้องก็ต่อเมื่อ คดีนี้สิ้นสุดคดีนี้จบสิ้น เมื่อผู้กระทำผิดโดนจับกุมตามพยานหลักฐานต่างๆ ที่เจ้าหน้าที่ได้รวบรวมมา อยู่ที่ชั้นศาลจะพิจารณา และบอกไว้ก่อนว่า มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ไม่ได้เกลียดชังใคร มั่นใจ เชื่อมั่นในฝีมือของตำรวจ และเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีการเกลียดชังใคร แต่เขามั่นใจในหลักฐานที่เขามี เรามาต่อกันที่ทางด้านของฝั่งโซเชียลกันต่อนะคะ ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า อาจมมีเรื่องน่าภูมิใจที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังไปทั้งวงการ คือพ่อแม่ตายแล้วฟื้นครับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ไม่เข้าใจค่ะ ต้องตามมาก่อนหน้านี้ครับ จะเข้าใจ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ นายอาจมคงกองอือมันทำได้จริงมันแจ้งคนอื่นว่าพ่อมันคือนายผินแม่มันคือนางอัมพรเสียชีวิต เจ้านายมันก็อุตส่าห์ใจดีให้เงินช่วยทำศพ ลูกเพจใครต่อใครก็ช่วยเงินทำบุญ รวมแล้วเยอะครับ เป็นหลักแสน เสร็จงานศพพ่อแม่ คนเขาก็เป็นห่วงอยากรู้งานเรียบร้อยดีไหม เขาอยากเห็นภาพของงานศพ อาจมดันไม่มีให้เขา ไม่มีให้เขาดูครับ ความแตก พ่อแม่ไม่ได้ตายจริงจนถึงขั้นมีคนออกประกาศเลย นายนางสองคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ใครแอบอ้างเพื่อรับเงินรับทองให้แจ้งความได้เลย สุดยอดจริงๆครับ อาจมเก่งมากทำให้คนตายฟื้นคืนชีพได้ มหัศจรรย์พันลึกมากครับ กำลังห่วงอาจมอยู่เกิดพ่อแม่ตายจริงมันจะบอกคนอื่นว่าไง หรือจะบอกว่าตายได้ก็ฟื้นได้ ช่างเป็นลูกกตัญญูมากๆค่ะ เดี๋ยวลูกมันสองคนที่ฝากตายายเลี้ยงก็จะทำแบบมันครับอีอี ทำเพื่อความอยู่รอดสันดานมันขี้เกียจทำมาหาแดก มันช่างกล้าโกหกว่าพ่อแม่ของมันตาย นี่ถ้าพ่อแม่ของมันเกิดตายจริงใครจะเชื่อมันละทีนี้ จะว่าเด็กเลี้ยงมันก็แก่เกินไป ต้องเรียกไอ้เป็ดเลี้ยงหมาบ้าชอบเห่ากัดคนทำดี เห็นว่าถ้าหน่วยต้มให้ไปหลายหมื่นครับ ที่พ่อแม่ตายรอบแรก ถ้าตายรอบสอง อาจจะเหลือ 5,000 อีอี ใครๆก็ทำไม่ได้แต่มันทำได้ ฮ่าฮ่าฮ่าบวกความดีไม่เคยทำ ทำแต่ความจุดๆเรื่องจริงไม่เคยโพสต์แต่เรื่องจุดๆฮ่าฮ่าบวกโพสต์เรื่องเท็จ จนต้องคดี อย่ามาดินตามตูนะ ความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบมิฉะนั้น คดีความจะมาเป็นหางว่าวครับ นี่มันโดนแจ้งความที่ฉะเชิงเทราอีกคดีไปด่าผู้หญิงครับ จมธรณีแน่ๆทั้งพ่อทั้งลูกทั้งแม่มันด้วย ชื่อมันก็บอกอยู่ครับ อาจมจมกองอือ จัดไปยาวๆครับ